เก๋า ดิจิทัล สี่จุดศูนย์ สนับสนุนโดย
วัยเก๋าท่านไหนที่กำลังมองหาวิธีการทำธุรกิจออนไลน์ ที่จะสร้างยอดขายให้กับสินค้าของคุณ ต้องนี่เลยค่ะ แอปพลิเคชัน Instagram หรือ ไอ จี ที่ติดตั้งง่าย ใช้งานง่าย ช่วยสร้างยอดขายจากหลักพันเป็นหลักหมื่น อยากรู้ว่าจะต้องทำอย่างไร ติดตามได้ในเก๋า ดิจิทัล สี่จุดศูนย์ ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ดิฉันโซอี้เภสัชกรหญิงโสภาพิมพ์สิริพานิชนะคะ วันนี้โซอี้จะมาแนะนำแอปพลิเคชันที่ช่วยสร้างรายได้ให้เรา นั่นก็คือ Instagram หรือว่า ไอ จี นั่นเองค่ะ ซึ่งแอปนี้นะคะจะช่วยทำให้เราทำธุรกิจออนไลน์ได้ง่ายและสะดวก เพราะเขาเข้าถึงคนทุกเพศและทุกวัย พร้อมทั้งจะช่วยเพิ่มรายได้ของเราอีกด้วยค่ะ
ต้องบอกว่ายุคนี้เหล่าพ่อค้าแม่ค้าหันมาขายสินค้าผ่าน ไอ จี กันมากมาย ทำให้ร่ำรวยกันไปก็เยอะ หรือแม้กระทั่งธุรกิจขนาดใหญ่ต่างๆ ก็หันมาใช้ ไอ จี เพื่อโปรโมทแบรนด์สินค้าให้เป็นที่นิยมด้วยเช่นกัน ส่วนวิธีการขายสินค้าผ่าน Instagram หรือ ไอ จี ก็ไม่ได้ยุ่งยากนะคะ ก็เพียงแค่ หนึ่ง ตั้งชื่อให้จำง่าย ชัดเจน การตั้งชื่อร้านเป็นสิ่งแรกที่ดึงดูดลูกค้าให้เปิดเข้ามาดู ไอ จี ของเรา เพราะฉะนั้นควรเป็นชื่อที่บ่งบอกถึงสินค้าที่เราขาย หรือมี keyword สำคัญสำคัญที่เกี่ยวข้องกับสินค้า เป็นชื่อที่จดจำได้ง่าย เพื่อความสะดวกในการค้นหานั่นเองค่ะ สอง ใส่ข้อมูลโปรไฟล์ ไอ จี ให้ครบถ้วน การที่เรากรอกข้อมูลในช่องโปรไฟล์ให้ครบถ้วน มีข้อดีก็คือ คนที่กดเข้ามาดูจะได้รู้ทันทีว่าเราขายสินค้าอะไร มีจุดเด่นตรงไหนบ้าง และควรมีข้อมูลติดต่อ ซึ่งควรเขียนข้อมูลให้กระชับ เข้าใจได้ทันที เพราะ ไอ จี ให้เราใส่ข้อมูลได้เพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวอักษรเท่านั้นค่ะ สาม โพสต์รูปแต่ละทีต้องให้โดน การโพสต์รูปสินค้าที่น่าสนใจ ถือเป็นหัวใจของการขายของผ่าน ไอ จี เลยก็ว่าได้ เพราะถ้าภาพเราดึงดูดพอ ก็มีโอกาสมากที่ลูกค้าจะหยุดดู และเข้าไปซื้อสินค้าของเราค่ะ
สี่นะคะ ใส่แคปชั่นให้ชัดเจนค่ะ การเขียนรายละเอียดสินค้าให้ชัดเจนเนี่ยจะเป็นจุดที่สำคัญมาก เพราะจะทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเข้าใจได้ว่าสินค้าของเราเนี่ยคืออะไร และควรเขียนให้ลูกค้าเข้าใจง่ายที่สุดค่ะ
ห้า ใช้แฮชแท็กช่วยโปรโมท แฮชแท็กเป็นสิ่งที่ทำให้คนเข้าถึงสินค้าได้มากขึ้น ซึ่งถ้าเราใส่แฮชแท็กที่เกี่ยวข้องกับสินค้าไปด้วยเวลาโพสต์รูป เช่น หากขายรองเท้าก็ควรใส่แท็กว่า แฮชแท็ก shoe แฮชแท็ก shoe Thailand เป็นต้น แค่นี้คนก็จะมีโอกาสเห็นสินค้าของเรามากขึ้น เพราะหลายๆคนมักจะ search หาสินค้าที่ตัวเองอยากได้ผ่านแฮชแท็ก นอกจากนี้อาจจะสร้างแฮชแท็กให้กับร้านเราด้วยก็ได้ เพื่อให้คนที่สนใจสามารถ search หาชื่อร้านได้จากแฮชแท็กที่เราตั้งไว้นั่นเองค่ะ หก เทรนด์วิดีโอกำลังมาใช้ให้เป็นประโยชน์ ตอนนี้ใน ไอ จี ให้เราลงวิดีโอยาวได้ถึง หนึ่ง นาทีแล้วนะคะ ซึ่งเราสามารถนำมาประยุกต์เพื่อโปรโมทสินค้าที่ขายได้ เนื่องจากวิดีโอจะช่วยเล่าเรื่องได้ละเอียดกว่าการลงรูปภาพเพียงอย่างเดียว โดยเราอาจจะพูดคุยแนะนำสินค้าผ่านวิดีโอ หรือบอกวิธีการใช้งานเบื้องต้น รวมถึงทำวิดีโอรีวิวจากลูกค้าที่เคยซื้อไปแล้ว ก็จะช่วยดึงดูดความสนใจของคนใช้ ไอ จี ให้หยุดชมได้มากกว่าภาพนิ่งที่อาจเลื่อนผ่านไปเลยค่ะ
เห็นไหมคะว่าการทำธุรกิจผ่านโลกออนไลน์ไม่ใช่เรื่องยุ่งยากเลย เพียงแค่คุณมีมือถือกับแอปพลิเคชัน Instagram หรือว่า ไอ จี แค่นี้คุณก็สามารถสร้างรายได้จากโลกออนไลน์ได้ง่ายๆแล้วค่ะ และวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมสามารถรับชมเก๋า ดิจิทัล สี่จุดศูนย์ ผ่านช่องทางออนไลน์ได้ที่ Facebook เก๋า ดิจิทัล สี่จุดศูนย์ หรือที่ YouTube เก๋า ดิจิทัล สี่จุดศูนย์ นะคะ